เราพยายามบอกว่าในเดือนนี้ภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยมีการประชุมใหญ่ๆอย่างน้อย3วง วงแรกจัดอยู่ก็คือประชุมสุดยอดอาเซียนที่กัมพูชา พ้นไปไม่กี่วันก็ยังมี G20 ที่อินโดนีเซีย แล้วก็จะมาเอเปกที่ไทย ผมขออนุญาตถามแบบคนโลกสวยครับท่านทูตว่าการประชุมทั้ง3นัดเนี่ยมันจะพอแก้ปัญหาความวุ่นวายของโลกที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้บ้างไหมครับ
มัน ไม่ถึงขนาดนั้นนะอาเซียนมันก็
ครับ
ไปหวังมากขนาดนั้นไม่ได้นะคือ แม้ว่าตอนที่อาเซียนยังเป็นปึกแผ่นหรือว่านำเสียงไปด้วยกันทั้งหมดแล้วก็ยังทำไม่ได้มีศักยภาพมากถึงขนาดนั้นนะแล้วก็จริงๆมันก็ไม่มีฟอรัมไหนหรอกในโลกนี้ที่จะต่อให้ G20 น่ะมันก็มัน
ครับ
ทั้งโลก มันก็ ไม่มีฟอรัมไหนนะในโลกนี้ที่จะทำ
ครับ
แม้แต่นั้นอาเซียนก็เราก็ ไม่ควรตั้งความหวังมากแต่มันก็มีด้านบวกอยู่เช่นเดียวกันมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย
ครับ
เพราะถ้าไม่มีด้านบวกเลยมันก็ไม่มีใครเข้ามาประชุมหรอกถ้ามันไม่มีมรรคมี
อืม
มันนั่นมันก็ต้องมีมรรคมีผลอะไรบ้างระดับผู้นำโลกเนี่ยเขาถึงยอมมาประชุมกัน
ครับ ก่อนจะไปเอเปกผมขอถามเรื่องการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ตอนนี้กำลังประชุมอยู่ครับหนึ่งในประเด็นที่คนจับตามองว่าจะเป็นประเด็นที่พูดคุยกันมากแน่ๆก็คือสถานการณ์ในเมียนมาน่าจะเป็นประเด็นหลักของการประชุมสุดยอดอาเซียนท่านทูตพอมองเห็นนิมิตหมายที่ดีหรือว่าโอกาสที่อาเซียนพอที่จะเข้าไปแก้ปัญหาได้บ้างไหมครับหรือสุดท้ายแล้วก็ไม่ควรคาดหวังอะไรอยู่ดีอะครับ
คือเรื่องนี้มัน อะไรมันสถานการณ์ด้วยนะแต่ว่าในแง่ของอาเซียนเองเนี่ยเท่าที่ผม ได้ฟังหรือติดตามมาเนี่ยก็คือมันก็มีความพยายามของสมาชิกกลุ่ม ประเทศสมาชิก บางประเทศเช่นอินโดนีเซีย เข้าใจว่าสิงคโปร์และมาเลเซียด้วยนะที่พยายามจะ
ครับ
มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้โดยการพยายามจะ suspend ใช้อะไร suspend คือ หยุด ชั่วคราวหยุดยับยั้งสมาชิกภาพของ
ครับ
พม่าเนี่ยนะผมขออนุญาตเรียกพม่ากันนะไทยๆนะ
ได้ครับ
ชั่วคราวจากการเป็นสมาชิกของอาเซียนจนกว่า
อืม
สถานการณ์เขาเนี่ยจะในประเทศเนี่ยจะดีขึ้นหรือบีบให้เขาทำตามที่ประชุมสุดยอดอาเซียน เมื่อประมาณปีที่แล้วได้ตกลงกันไว้5ข้อนะที่
อืม ครับ
เรา ก็มีการ หยุดยิงหยุดติความรุนแรงนะฮะแล้วก็มีการเจรจากันอย่างโดยตรงแล้วก็สามารถทูตอาเซียนเนี่ยสามารถพบได้ทุกฝ่ายรวมทั้งคุณอองซานซูจีด้วยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็หลักๆ5ข้อเนี่ย ยื่นไปแล้วเนี่ยก็ยังทำที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้อง take action อะไรบางอย่างนะเพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ย คือพูดง่ายๆเนี่ยพม่าเนี่ยเป็น liability นะของอาเซียนไม่ได้เป็นตัวเสริมอะไรนะเพราะว่าในแง่ความมั่นคงก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าทำให้ภูมิภาคเนี่ยเกิดความไม่มั่นคงนะในแง่เศรษฐกิจก็จะพาให้เศรษฐกิจของภูมิภาคเนี่ย
ครับ
ถอยไปด้วยนะไม่เอื้อต่อบรรยากาศการลงทุนอะไรนะเพราะนั้นไอสถานการณ์ของพม่าเนี่ยมันกระทบสมาชิกอื่นๆด้วยมันไม่ใช่เรื่องของแค่
ครับ
ของพม่าภายในประเทศเดียวนะเพราะว่ามันเป็น
อืม
เนี่ยเขาเวลาเขามองเขาก็ต้องมองเป็นกลุ่มนะเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็แน่นอนมันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนการเข็นที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยเขาประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขารับไม่ได้เลยอันนี้ซึ่งมันทำให้อาเซียนเราเนี่ยท่าทีของเราเนี่ยมันจะพลอยด่างพร้อยเสียไปด้วยถ้าตราบใดที่เราอาเซียนเนี่ยยังไม่มีการทำอะไรที่ดูเป็นการจริงจังต่อพม่า
ครับ อืม ครับ
นะ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีขณะนี้ก็มีความพยายามของประเทศสมาชิกเช่นโดยมีอินโดนีเซียเนี่ยเป็นตัวนำนะที่จะพยายามจะ
อืม
suspend คือก็ไม่เชิงไล่ออกอ่ะคือให้ออกชั่วคราวอ่ะ
ครับ
ยัง
เออ
สมาชิกภาพชั่วคราวนะซึ่งก็เป็น ครั้งแรกนะในอาเซียนตั้งแต่ก่อน
อืม
ที่มี move นี้มันไม่เคยมี move นี้มาก่อนเพราะฉะนั้นนะจะบอก
ครับ
อาเซียนไม่ทำอะไรเลยก็คงไม่ได้นะก็อาเซียนก็พยายาม
อืม
ซึ่งก็อันนี้มันก็จะเป็นอะไรอ่ะอีกหนึ่งแรงกดดัน ให้กับพม่าด้วยเพื่อจะให้ปรับ ท่าทีนะของตัวเองให้หันมายอมรับท่าทีร่วมกันของอาเซียนมากขึ้นในขณะเดียวกันมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
พม่าเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้พม่าเขาก็อาจจะอะไรมินนายพลมิน อ่องหล่ายอาจจะเข้าตาจนก็ไม่ยอม
อืม
ก็แม้แต่อาเซียนก็ไม่สนถูกยับยั้งก็ถูกยับยั้งนะแต่ว่าเข้าใจว่า
อืม
พยายามช่วย พม่าอยู่นะแต่ว่ามันเป็นบูฟของ ทางอาเซียนซึ่งในแง่นี้เนี่ยมันก็ยัง ในแง่นี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าไอ้ มูฟเนี่ยมัน จะได้ผลหรือทำได้หรือเปล่าในการพยายาม suspend ยับยั้งสมาชิกภาพชั่วคราวของพม่าในอาเซียนเนี่ย
ครับ
ทำได้หรือเปล่านะผม ยังไม่เห็นนะแต่ว่ามี
ครับ
ความเห็น ซึ่งหนึ่งมันเป็นสิ่งที่จะไปกดดันกับรัฐบาลมิน อ่องหล่าย
อืม
สองแค่นี้เนี่ยมันก็แสดงให้ตะวันตกเห็นถึงมันจะทำไม่ได้แต่มันก็ยังเป็นอะไรที่เราได้พยายามทำแล้วนะคืออย่างน้อยแง่ขององค์กรอาเซียนอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ว่าเราอะไรอ่ะไปผูกติด
ครับ
กับ
อืม
อาเซียนยืนอยู่ข้างมากตลอดนะซึ่งมัน นี้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังเป็นผลดี กับอาเซียนในแง่ภาพลักษณ์ว่าไม่ได้เข้าข้างทหารรัฐบาลเผด็จการ ยกเว้นประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่ไปเข้าข้างเขา
ครับ ครับนั่นน่ะสิครับท่านทูตครับผมก็เลยอยากชวนถามประเด็นนี้ต่ออีกสักนิดหนึ่งครับว่าในตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงอาเซียนหลักที่อาเซียนท่องมาตลอดท่องเป็นอาขยานก็คือไม่แทรกแซงกิจการภายในแล้วก็อาเซียนก็จะเป็นเอกภาพไม่สามารถที่จะ ชาติใดคัดค้านก็จะ ตกไปอะไรประมาณเนี้ยหลักการพวกนี้มันยังเป็นหลักการใหญ่ของอาเซียนอยู่ไหมครับท่านทูต
ใช่และไม่ใช่นะครับมันด้วยกันทั้งคู่เพราะว่า ไอ้กฎอันนี้มันเหมือนกฎทองคำที่เราเคยใช้กันมาซึ่งจริงๆเนี่ยมัน ผมจำไม่ผิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอาเซียน Charter นะไอ้เรื่อง
อืม
จะไม่แทรกแซงคือ
ครับ
ที่ห้ามไปยุ่งกับเรื่องภายในอะไรของใครอ่ะแต่ว่ามันเป็นหลัก
ครับ
มาตั้งแต่ก่อตั้งเราอย่าลืมว่าตอนตั้งอาเซียนเมื่อเท่าไหร่จะ50
อืม
ปีแล้วใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็ 19
ครับ 60ได้ไหมครับ
นะ
2505ถ้าผมจำไม่อะไรประมาณนั้น
ก็อุ๊กต่อมา105ก็เกือบ60อ่ะก็เกือบ50
ครับ
กว่าปีแล้วนะฮะคือในยุคนั้นเนี่ยเราอย่าลืมว่าทุกประเทศในสมาชิกอาเซียนน่ะมันแทบไม่มีประเทศไหนที่เป็นประชาธิปไตยเลยนะใช่ไหมอาเซียฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์ก็รู้สึกจะยังเป็นยุคคุณมาโกสอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
ยุค ไทยเราก็จอมพลสฤษดิ์หรือ
อืม
รู้สึกจะจอมพลสฤษดิ์ยังก็น่าจะจอมพลสฤษดิ์แล้วล่ะ
ครับ
จอมพลต่อและจอมพลถนอม มาเลเซียอินโดนีเซียก็ซูฮาโตนะก็อาจจะมีมาเลเซียหน่อยนึงที่อาจจะดูดีกว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย นักหนานะก็เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ไม่มีใครอยากจะมาพูดเรื่องภายในนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนก่อตั้งเนี่ย ไอ้ภัยคุกคามอาเซียนเนี่ยมันเป็นภัยมาจากข้างนอก
อืม
นะคือนั้นเรากลัวภัยคอมมิวนิสต์นะหลักๆนะตอนที่ก่อตั้งเนี่ยซึ่งมันเป็นภัยที่มาจากภายนอกซะส่วนใหญ่การแพร่ขยายของ ภัยคอมมิวนิสต์มาทาง อะไรอ่ะอาจจะทางเวียดนามทางอะไรอย่างนั้นนะตอนนั้นนะที่เราที่กลัวกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในยุคนั้นมันก็ไอการดำเนินการหรือไอกฎอันเนี้ยมันก็ซูตมันก็เหมาะสมกับอาเซียนดีแต่การเวลามันไปหลายสิบปีมาถึงปัจจุบันเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็
อืม
เริ่มเปลี่ยนนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่เปลี่ยนมันเป็นกฎแม้ว่าเดิมเนี่ยมันเป็นกฎตายตัวแต่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกฎตายตัวอีกแล้วที่จะไม่ยุ่งห้ามยุ่งกับเรื่องภายในของอีกประเทศสมาชิกนะเพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเห็นในกรณีพม่า
ครับ
อาเซียนก็ต้องเข้าไปยุ่ง ชอบหรือไม่ชอบก็ต้องไปยุ่งซึ่งมันไม่ใช่อะไรเพราะว่าที่มันจำมันเพราะว่ามันจะเป็นเข้าไปยุ่งมันอยู่เฉยไม่ได้เพราะว่าไอ้ปัญหาของพม่ามันไม่ใช่ปัญหาของพม่าคนเดียวอีกต่อไปแต่มันเป็นปัญหาของอาเซียนโดยรวมด้วยทุกคนมันก็ถูกกระทบไปหมดนะทั้งด้านความมั่นคงทั้งด้านเศรษฐกิจของภูมิภาคด้านภาพลักษณ์ของอาเซียนเองนะคือมันกระทบกันไปด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยจะไม่พูดก็ไม่ได้และอีกอันหนึ่งที่เราลืมไปก็คือว่า
ครับ
เรามักจะไม่พูดถึงก็คือว่าในกฎบัตรของอาเซียนเนี่ยอาเซียน Charter เนี่ยมันมีระบุนะครับว่าแต่ประเทศสมาชิกต้องยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย หรือในสิทธิมนุษยชนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันอยู่ในกฎบัตรนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็
ครับ อืม
เท่ากับว่าพม่าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎบัตรของอาเซียนที่ร่วมลงนามคุณในฐานะคุณเป็นสมาชิกใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ ผมก็คิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้หรือว่ามันก็ต้องโอเวอร์รูที่จะบอกว่าห้ามยุ่งกิจการภายในของแต่ละประเทศไปเพราะว่าคุณหนึ่งคุณก็ทำให้ปัญหามันลุกลามไปประเทศอื่นด้วยและก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กฎหลักกติกา
อืม
กฎของอาเซียนที่ตั้งเอาไว้นะเพราะนั้นเนี่ย ก็เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยประเทศอื่นเขาก็ต้อง ออกมาพูดมันไม่พูดไม่ได้มันนี้แต่ว่าไอ้ที่จะเข้าไปแก้เนี่ยจะแก้ปัญหาได้มากน้อยเพียงใดมันก็คือต้องเข้าผมว่าอันนี้เนี่ยมันต้องมองตามความเป็นจริงด้วยนะว่า
ครับ ครับ
อะไรอ่ะอาเซียนเนี่ยมันไม่ได้กำลัง ทางทหารในรวมกันนะที่คุณจะไปส่งเข้าไปเป็นเอาเรียกว่าแต่เป็นลบเลยเอาแค่เป็น peacekeeping เนี่ยแบบ UN เนี่ยก็ทำไม่ได้นะแต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
peacekeeping ในพม่าเนี่ยตอนนี้มันก็ยัง อะไรอ่ะมัน ผมคิดว่ามันยังไม่เข้าข่ายแค่ทีเดียวที่
อืม
จะส่ง กองกำลังสันติภาพเข้ามาเพราะว่ามันยังเป็นเหมือนเรื่องการเมืองภายในของเขามากกว่านะ
ครับ
แล้วก็ในขณะแต่ มันมีคือตอนนี้มันมี ไม่ใช่อาเซียนเดียวว่า เรามาคุยกันเล่นสถานการณ์โลกเนี่ยมันเปลี่ยน
ครับ
นะสถานการณ์โลก
อืม
ว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้สงครามยูเครนเนี่ยมันจะมีผล มากกว่าที่เราคิดต่อภูมิภาคของเรา
ครับ
นะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ย รัสเซียเนี่ยก็ล่อแร่เต็มทีแล้ว
อืม
นะคือตอนนี้รัสเซียเนี่ยหมดสภาพความเป็นมหาอำนาจทางทหารไปแล้วนะ
ครับ
คือ เป็นมหาอำนาจในแง่มีอาวุธนิวเคลียร์อ่ะแต่นิวเคลียร์
อืม
ที่คุณก็เอาไปใช้ได้เนี่ยมันไม่ใช่มันก็มีไว้อะแต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีคุณจะเอานิวเคลียร์ไปทำลายได้ง่ายนะ แต่เรื่องถ้า อะไรอะ conventional force เนี่ยก็คือกำลังหลักทั่วไปเนี่ยคุณรัสเซียตอนนี้ก็แทบจะเอาตัวเองให้รอดจากยูเครนยังไม่ได้เลยนะเพราะนั้นจะ
ครับ
ทีนี้ถามว่ามันมากระทบยังไง ว่าตอนนี้เนี่ย รัสเซีย ซื้ออาวุธจากอิหร่านถูกไหมฮะเราเห็นใน
ครับ
เริ่มใช้โดรนเริ่มใช้กระสุนก็คือตัวเองยังผลิตไม่ได้เลยทันไม่ทัน
อืม
มันก็กับพม่าตรงนี้เพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งประเทศที่สนับสนุนอาวุธแก่รัฐบาลทหารพม่า
ครับ
ใน ที่รัสเซียไปตัวเองไปไม่รอดแล้วเนี่ย มันก็ปัญหาตามมาก็คือว่าพม่าน่ะ จะเอารัฐบาลทหารพม่าน่ะเผด็จการทหารพม่าจะเอาอาวุธไหน
อืม
อ่ะแล้วนี้มันไอแนวโน้มของโลกเนี่ยมันก็มากระทบถึงตรงนี้ได้นะ
ครับ อืมโอ้มันล้อมไทยมันล้อมจริงๆนะครับโลกล้อมภูมิภาคเราจริงๆ
ซึ่งจะถามว่าแล้วไม่เอาจากรัสเซียจะเอาจากจีนไหมซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจากประเด็นตรงนี้เนี่ยในการประชุมอาเซียนเนี่ยคงจะมีการพูดตรงนี้อีกแล้วก็คงจะมีแน่นอนเรื่อง
อืม
G20 ที่กำลังจะมีขึ้นที่บาหลีเนี่ยก็คงมีการหารือเรื่องนี้แน่นอนซึ่งเราหลังจากนี้เราคงเห็น
ครับแต่ก็คิดว่าคงจะไม่ได้
ครับ
มีบทบาทระดับนำเป็นประตูบันไดก้าวแรกเปิดประตูสู่สันติภาพแก้ปัญหาเศรษฐกิจโลกอะไรไม่ถึงขนาดนั้นแน่นอนใช่ไหมครับท่านทูต
คือ เอาประเด็น พม่าคือพม่าเรื่องพม่าเนี่ย ประเทศในโลกส่วนใหญ่นะกว่าอเมริกาหรือยุโรปอะไรพวกนี้แม้แต่จีนนะก็มองไทยไม่ใช่โทษมองอาเซียนเป็นตัวคีย์เป็นตัวอะไรอ่ะ กุญแจสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาพม่านะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ในแง่นี้อาเซียนก็ยังมีน้ำหนักอยู่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถูกต้องผมก็เห็นด้วยเพราะว่าอาเซียนเนี่ยยังสามารถคุยกับพม่าได้ดีกว่าประเทศอื่นๆแม้ว่าอินโดนีเซียก็อาจจะออกมาแรงหน่อยแต่ว่ามันก็ยังเป็นสมาชิกอาเซียนอ่ะมันก็ยังหาทางลง
อืม ครับ
ให้กับรัฐบาลทหารพม่าได้ดีกว่านะฮะแล้วข้อเสนอของอาเซียน5ข้อเนี่ย5 point เนี่ยก็ เป็นทางที่ดีซึ่ง ก็แน่นอนว่ามันคงไม่ได้สามารถสำเร็จได้ภายในข้ามคืนนะมันไม่มีอะไรที่มัน
อืม
สำเร็จได้ภายในข้ามคืนหรอกนี่มันก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปสมมุติว่าไปไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่างมิน อ่องหล่ายเนี่ยแล้วครับอาวุธหมดการต่อต้านมากขึ้นเศรษฐกิจไม่มีอะไรอ่ะ ตอนนี้คุณจะทำมาค้าขายอะไรใช่ไหมค้าขายกับใคร
ครับ
ล็อกหมดนะ แล้วคุณจะเอารายได้จากไหนมานะครับแล้วมันก็มีช่องทางเห็นมันก็โยงอีกนะโยงกับไทยอีกเรื่องที่เราเห็นนักธุรกิจพม่าถูกจับที่ชายแดน
อืม ครับ
มีข่าวพัวพันกับสว
ครับใช่ครับ
ระดับ ไทยนะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าคนที่ติดตามเนี่ยก็คงรู้แหละว่ามันมีผล
อืม
ทางฝ่ายสหรัฐแน่นอนเพราะเขาจับตาอยู่แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการเขาเนี่ยที่จะตัดแขนตัดขานักธุรกิจ ที่นักธุรกิจพม่าที่
ครับ
ส่งเงินหรือสนับสนุน รัฐบาลมิน อ่องหล่ายที่เอาเงินไปซื้ออาวุธต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ตัด
อืม
พวกนี้ไปทีละคนแล้วก็ตัดเพราะว่าโดยเฉพาะมันมีกฎหมายเรื่องฟอกเงินนะเรื่องค้ายา
ครับ
พวกนี้เขาคงตาม หน่วยงานที่ของอาจจะ DEA หรือ CIA เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาคงตามมาพักใหญ่แล้วแหละแล้วก็เขาก็สกัดไปทีละคนสองคนก็คือเด็ก
อืม
ใครเป็นตัวสนับสนุนเนี่ยนี่ก็ถามว่าไอ้ช่องทางของ นายพล มิน อ่องหล่ายนี่มันก็ดูตีบลงไปเรื่อยๆมันไม่มีคือดูแล้วมันไม่มี bright future อะนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ถึงในจุดหนึ่งมันไปต่อไม่ไหวแล้วจะเอายังไงมันก็ต้องหาทางลงซึ่งตรงนี้เนี่ยอาเซียนก็ยังเป็น
ครับ
ตัว กุญแจหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะช่วยหาทางออกนะทางลง
ครับ
ต่าง สันติภาพมันกลับคืนมา
ครับ ก่อนที่จะเราจะไปเรื่องเอเปกซึ่งเป็นประเด็นที่ชวนท่านทูตคุยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับขออนุญาตเรื่องอาเซียนเรื่องสุดท้ายครับท่านทูตเมื่อหลายวันก่อนผมก็ได้มีโอกาสเจอหลายต่อหลายคนแล้วก็มีมุมมองเรื่องการแก้ปัญหาเมียนมาของอาเซียนหลากหลายรูปแบบครับท่านทูตมีคนหนึ่งพูดเรื่องว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะมองท่าทีเรื่องของการปิดกั้น รัฐบาลทหารเมียนมามากเกินไปไหม ปิดกั้นจนอาจจะไม่เหลือช่องทางในการเจรจาพูดคุยมากเกินไปไหม ในมุมมองอย่างนี้ท่านทูตมองท่าทีของอาเซียนว่ายังไงครับว่าตกลงแล้วเราปิดกั้นเมียนมามากเกินไปหรือเปล่า
อันนี้เป็น ท่าทีที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ครับ
ผม ค่อนข้างเห็นด้วยกับท่าทีของฝ่ายอินโดนีเซียมากกว่านะคือที่
ครับ
กั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ปิดกั้นแล้วเราจะทำอะไร
อืม
คือตอนคนก็พร้อมที่จะคุยกับ จริงแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะคุยกับพม่านะในสมาชิกอาเซียน
ครับ
แต่ว่าคนที่ไม่พร้อมเลยคือพม่าเองนะคุณมิน อ่องหล่ายคือต่างหากเพราะว่าไอ้ที่ตกลงกันเอาไว้ซึ่งพม่าเขาซึ่งก็ตกลงกันเอาไว้5ข้อ นะที่ประชุมอาเซียน
อืม
summit เนี่ยสุดยอดซึ่งไทยไปนะนายกไทยไม่ได้ไป
<chuckles>
ที่เป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนแล้วไม่มีนายกไทยไปอ่ะคืออันนี้มันคือหมดความเป็นผู้นำบทบาทยอมรับเลยว่าเราเป็นบทบาทตามในภูมิภาคนี้แล้ว
อืม ครับ
ไม่มีอะไร สีอ่ะแต่ที่เนี่ยมันก็ตกลง5ข้อทีนี้5ข้อเนี่ยมันยังทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งนี่มีแต่คุณสถานการณ์มันรุนแรงยิ่งขึ้นนะตามในข่าวที่เราเห็น
อืม
เอาเครื่องบินไปถล่มโรงเรียนบ้างอะไรบ้างคนตายเป็นสิบๆคนลูกเด็กเล็กแดงตายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครก็อยากคุยกับพม่าแต่นี่ก็คือพม่าเนี่ยไม่ต้องการคุยคนอื่นเองคุณจะในเมื่อพม่าไม่ต้องการคุยคุณจะไปบังคับเปิดเจรจาอะไรหรือว่าคุณจะเปิดช่องทางอะไรในเมื่อเขาก็ไม่คุยอ่ะ คือเพราะว่ามัน
ครับ
คุยเนี่ยมันก็ต้องแสดงให้เห็นอะไรที่ positive ก่อนใช่ไหมฮะไม่ใช่อยู่ดีๆไม่มีอะไร positive เลยแล้วจะไปคุยอะไรกับเขาอ่ะในเมื่อถ้ามันไม่มีอะไรเป็น positive แล้วไปคุยเนี่ย ผมว่ามันมีแต่ทางเสียมากกว่านะ
อืม
ผมเห็นว่า ถ้าทางฝ่ายรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าเนี่ยไม่ทำอะไรที่มันเป็นให้เห็นเป็นพิธีประจักษ์ในเชิงบวกในสถานการณ์พม่าเนี่ย ที่มันจะนำไปสู่สันติภาพได้เนี่ยผมก็ไม่เห็นความจำเป็นหรือไม่เห็นว่าการที่จะไปพูดกับทางพม่าอีกเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ หรือจะมีผลดีได้อย่างไรถ้าทางรัฐบาลทหารพม่าไม่แสดงตัว แสดงความจริงใจก่อนนะ
ครับอืม workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้